สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับต้นกำเนิดมีฮอคว่าเขานั้นน่าจะเกิดมาไงและแม่ของเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นใครอะไรแบบนี้ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับมีฮอคจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครและทำไมเขาต้องมาอยู่คนเดียวอย่างสันโดษอะไรแบบนี้ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับมีฮอคที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งมันก็น่าจะมีเรื่องราวสำคัญและความลับที่มันจะได้มีการเซอร์ไพรส์คนอ่านในเนื้อเรื่องหลังจากนี้เพราะว่าการที่อาจารย์โอดะเขานั้นปิดบังเรื่องราวตัวละครมีฮอคทางทางที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มันสำคัญมากเนี่ยมันก็เลยน่าคิดว่าชาติกำเนิดมีฮอคมันจะได้มีการปูเนื้อหาและก็เรื่องราวจากอดีตซึ่งมันเกี่ยวกับพ่อและแม่ของมีฮอคอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเนื้อหาในปัจจุบัน มันก็จะมีเรื่องราวการย้อนอดีตของกลุ่มล็อกที่มันเป็นเรื่องราวสำคัญที่เราก็จะได้เห็นในตอนนี้เนี่ยมันได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าล็อกดีซีเบกเขานั้นคือพ่อของหนวดดำและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่แชงมันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเขานะว่าเขาเนี่ยเป็นพี่น้องกับแชมล็อกซึ่งเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพที่แข็งแกร่งและเราก็จะได้เห็นในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของแชงและก็หนวดดำพวกเขาเนี่ยก็เริ่มได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมาแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจว่ามีฮอคเรื่องราวของเขาเนี่ยกำลังจะได้มีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันหรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าเนื้อหาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเนื้อหาการย้อนอดีตแล้วก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มล็อกแต่ว่าจู่ๆในตอนนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มโรเจอร์และก็กลุ่มเจ้าสายคุจาที่พวกเขานั้นได้โผล่มาแล้วก็มีบทบาทในการย้อนอดีตนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่กลุ่มโรเจอร์นั้นโผล่มาเนี่ยมันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าการที่กลุ่มคุจานั้นมีบทบาทขนาดนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะกลุ่มคุจาการที่อาจารย์โนดานั้นปูเรื่องราวพวกนี้ออกมานั้นจะหมายความว่ามันนะฮะจะมีเรื่องราวความลับที่กำลังจะได้มีการเปิดเผยแล้วมันเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับมีฮอคอะไรแบบนี้หรือเปล่า โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้มีการสงสัยกันว่ามีฮอคเนี่ยเขานั้นจะเป็นลูกของแช็กกี้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องราวที่หมู่เกาะชาบันดี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าชาบันดี้นะฮะมันได้มีการเปิดเผยว่าแช็กกี้กับซิลเวอร์เลลี่เนี่ยอยู่ด้วยกัน และก็ได้มีการเปิดเผยภายหลังว่าพวกเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งอะไรแบบนี้ในตอนนั้นคนก็เลยสงสัยกันว่ามีฮอคเนี่ยจะเป็นลูกชายของแช็กกี้แล้วก็เลลี่อะไรแบบนี้ แต่ว่าในตอนนั้นก็จะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าการสงสัยเท่านั้นเพราะว่าด้วยเรื่องราวเพียงแค่นั้นมันก็ไม่สามารถต่อยอดและใช้เป็นหลักฐานได้นะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวหรือว่าหลักฐานอะไรนะฮะที่มันจะได้มีการเชื่อมโยงไปสู่มีฮอคจะมีก็แต่บางคนที่สังเกตนะว่าทรงผมแจ็คกี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับจอห์นของมีฮอคโดยที่ในตอนนั้นก็จะเป็นการคุยกันขำๆซะมากกว่า แต่ว่าล่าสุดก็จะมีคนสังเกตเห็นนะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดในตอนที่แจ็คกี้นั้นปรากฏตัวมาที่เกาะเจนุสึในตอนนั้นก็จะได้เห็นว่าที่เอวของเธอเนี่ยมันมีรอยเว้าที่น่าสนใจนะว่ารอยนั้นมันมีขีดฆ่าเหมือนกับรอยผ่าตัดซึ่งดูผ่านๆเนี่ยอาจจะเป็นลายเส้นที่อาจารย์โนดาเนี่ยเขานั้นวาดส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิงก็เท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบสองฝั่งเนี่ยมันก็จะมีเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นที่มันนะฮะเป็นรอยตะขาบเหมือนรอยถูกเย็บซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับเนื้อหาก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนที่แจ็คกี้เนี่ยโผล่มาก่อนหน้านี้นะฮะตรงเอวของเธอเนี่ยก็จะไม่มีรอยแบบนั้น มันก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะว่าเหตุผลที่แจ็คกี้เนี่ยเธอนั้นออกจากการเป็นกัปตันของเผ่าคุจานั่นมันจะเป็นเพราะแจ็คกี้เนี่ยเธอนั้นเพิ่งคลอดลูกออกมาก็เลยทำให้เธอนะฮะต้องออกจากเผ่าคุจาแล้วก็มาเปิดบาร์แบบนี้ และร่องรอยที่ได้มีการสังเกตในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนปลายบาดแผลผ่าตัดที่เธอนั้นได้มีการผ่าคลอดได้แบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าชุดของแช็กกี้ในปัจจุบันมันมีการโชว์เอวก็จริงแต่ว่าเธอนะฮะก็จะมีเข็มขัดที่ปิดไว้จนเราไม่เห็นนะว่าแช็กกี้ในปัจจุบันเนี่ยเธอนั้นจะมีรอยแผลที่เอวอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าจุดสังเกตในตอนล่าสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่ลายเส้นของอาจารย์โนดะเท่านั้นแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อน และในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบสี่ ปีก่อนใช่ไหมฮะ และถ้าเกิดว่าเรากลับมาดูที่มีฮอคในตอนนี้เขานั้นมีอายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งมันดูจะเป็นเรื่องราวที่มันบังเอิญกันไปหรือเปล่านะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย สี่สิบสี่ ปีก่อนแจ็คกี้และก็เลลี่พวกเขานั้นได้เจอกันเรื่องเหมือนแจ็คกี้เนี่ยแต่ถูกใจเลลี่พอสมควรและหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งปีต่อมามีฮอคนั้นก็ได้ลืมตาดูโลกและหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเนี่ยแจ็คกี้เนี่ยก็ได้ลาออกแล้วก็ได้มาเปิดบาร์ในตำนานที่เกาะเจนโนสึมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าแต่ละประเด็นเนี่ยมันดูจะเป็นเบาะแสที่มันเบาๆแต่มันนะฮะกลับเป็นเบาะแสที่มันน่าสนใจเมื่อเรานำเรื่องราวทุกอย่างนั้นมารวมกันแล้วก็วิเคราะห์ดูใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามันนี้ไม่น่าสนใจนะมีฮอคเนี่ยเขาได้มีโอกาสหรือไม่ที่จะเป็นลูกชายของแจ็คกี้และก็มีฮอคเขานั้นจะเป็นลูกชายของเลลี่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะลงล็อกกันพอดีนะว่าทำไมแชงกับมีฮอคนั้นถึงได้มาสนิทกันได้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าการที่แชงนั้นเป็นเด็กฝึกหัดบนเรือโรเจอร์และถ้าเกิดมีฮอคเขานั้นเป็นลูกชายของเลลี่ขึ้นมาเนี่ยการที่พวกเขานั้นจะรู้จักกันและก็สนิทกันตั้งแต่เด็กเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกอะไรเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวของมีฮอคแจ็คกี้และก็เลลี่นั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่จากเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ